หลายอาทิตย์แล้ววันนี้ก็ปล่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ
ลูกชิ้นเด้อลูกชิ้นเด้อ
ตอนนี้กำลัง อยู่ที่ร้านบ่าวกินะคะ ที่ร้านบ่าวกิกำลังมี น้ำมีลูกชิ้นนะคะ แจกนะคะ วันนี้ ค่ะ
ไปกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลีลาวดีในเทวตากกอกในเด้อ
ค่ะ
หาอะไรไม่เจอ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามานะคะ วันนี้ก็มาดูการทำค่ะ สร้างบ้านของบ่าวกินะคะคืบหน้าไปคืบหน้าไปนานแล้วนะคะ ค่ะคืบหน้าไปเยอะแล้วกำลังจะเสร็จนะคะ ตอนนี้แข็งแรงมากค่ะทนทานแข็งแรงค่ะ
เขาก็คือมีค่ะ
นี่นะคะ ป้าจำลองก็สหายลุงพลก็ยังทำอะไรอยู่กับ
อ้าวมา
ถ้าผิดปกติก็
อ่า
ละเลงละเลง
นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีน้ำมีแจกน้ำมีแจก ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นแล้วก็น้ำนะคะ ตอนนี้ค่ะ ค่ะ
ผิดปกติอยู่คือว่าเฒ่า
น้ำหนึ่งแก้วนะคะ หนึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็มีนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ ประเทศบ่าวกินะคะ มีแจกวันนี้ค่ะ
ทิ้งแนวนี้แหละจะเก็บเอาช่วงนี้มันกำลังชุลมุน ถุงดำมาให้นะลูกข้างในนะลูก ของลัง
เห็นไหมคะ มีช่างมาทำบ้านนะคะ มีช่างมาทำบ้าน ค่ะ ของบ่าวกินะคะ หมอลำคู่ขวัญของเรานะคะ ยายจำลองสหายลุงพลนะคะ
มาเด้อลูกชิ้นเด้ อลูกชิ้นนะเด้อ ทานเอาเด้อนี่ หนิงเกต N I N G
จ่าเอ็มนะคะ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพ่อจ่าเอ็มเพิ่งมาพ่อมื้อนี้สบายดีอยู่บ่
ค่ะแม่บุญถิ่นก็ได้ดื่มน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ดื่มน้ำแล้วค่ะ อ่าคลิปนี้นะคะ มาอยู่อยู่กับร้านบ่าวกีนะคะ เขากำลังทำบ้านนะคะ ค่ะ ก็มีความคืบหน้ากำลังจะแล้วเสร็จนะคะกำลังจะแล้วเสร็จนะคะ ตอนนี้เขาก็มี เอฟ ซี นะคะ มา ให้ลูกชิ้นนะคะ ให้ลูกชิ้นแล้วก็น้ำนะคะ น้ำค่ะ ลูกชิ้นกับน้ำนะคะ วันนี้ ร้านป้าโสก็มีขนมจีนนะคะ ขนมจีน จ้า
สองแก้วเด้อ
ตอนนี้นะคะ
แก้วยายนี่อันนี้ก็แก้วยาย
มาดูยายจำลองสหายลุงพลนะคะ
อันนี้แก้วที่สองนะคะ
อ่ากำลัง
เราหาตังค์มาได้แล้วก็เอามาทำนี่แหละบริการนี่แหละ
แก้วที่สองค่ะถ้าเกิดแก้วที่สามนี่บ่จักเด้อที่ได้เช่าดินเช่ายาอยู่หรอก
เอามาแก้ขัดก่อนอันนี้
จ่าเอ็มจะใจดีจ่าเอ็มจะใจดีหาโต๊ะหาที่ให้สักชุดก็ได้นะคะ
เอานึกว่าเมื่อวานที่สั่งมาเซอร์ไพรส์ไหม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ชุดโซฟาอะไรเนี่ย
ถ้าคึกคักเหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมนะคะ
กลับมาแล้วกลายไป เมื่อวาน
ร้านบ่าวกีนะคะมี
นึกว่าจ่าเอ็มสั่งมาให้พี่
ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นน่าทานจังเลยนะคะนี่ค่ะ มีลูกชิ้นนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะลูกชิ้นค่ะ
นึกว่าเซอร์ไพรส์เนาะเอามาทำ
ใครอยากได้ก็มาตักเอาเลยนะคะ
เอาพี่ด้านนั้น
แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำค่ะ น้ำก็ร้อยแก้วนะคะ
เอาคุณนุนนะครับฝากช่องเลยเราตังตังช่องอะไร ช่องอะไรช่องอะไร
โอ้
กาแฟกกอกกับนิเกต
บรรยากาศหน้าบ้านลุงก็เงียบเหงานะคะ วันนี้ไม่คึกคืนเหมือนแต่ก่อนนะคะ
เกต
นี่ค่ะ
เอส ไอ เอ็น จี
ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราก็มาดู ความคืบหน้านะคะ ความคืบหน้าของร้านนะคะ
บอบอบอมันผ่านแล้วล่ะเพราะว่าคนขึ้นมาตั้งเยอะ
คืบหน้าไปนานแล้วนะคะกำลัง เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
มันไม่พังแล้วคนขึ้นมาตั้งเยอะนะผ่านแล้วถ้ามันจะพังก็พังตอนนั้นล่ะ
อันนั้นก็มาเลยมาเต็มเลย
พี่กี้ มันจะไม่ผ่านตรงที่ว่าแค่คาลงนี่แล้วมันจะไหลกลับย้อนกลับมา
อันนั้นอันนั้นยังมุงไม่เสร็จ
ยังหมดแล้วโอ้ยหนอสร้างปกติเป็นลมแล้วนี่
มียังมีมุงต่อ
โอ้
ยังมีนะคะค่ะน้ำก็ยังมีอยู่นะคะ
เออมันเป็นบดอกตั้งนั้น
ก็รอ
ตั้งตั้งเราออกอยู่แล้ว
ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ค่ะ
ตั้งเราออกอยู่แล้ว
โทรไปดึงโทรไปดึงโทร
ค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะค่ะ หน้าบ้านลุงนะคะ ก็เงียบเหงานะคะ ตอนนี้ค่ะ ดูไปรอบๆก่อนนะคะฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะคะ ตอนนี้ ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะท้องฟ้า ตอนนี้นะคะ น้ำก็ยังเหลือนะคะ น้ำก็ยังเหลือนะคะ ลูกชิ้นก็ยังมีเยอะแยะนะคะ ค่ะนี่นะคะ บรรยากาศ ที่ร้านก็คึกคืนนะคะค่ะเพราะว่ามีคนทยอยมาเอาลูกชิ้นนะคะ ค่ะลูกชิ้นมีเยอะนะคะ วันนี้ทั้งวันนะคะ ก็ต้องได้อิ่มทุกคนนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ลูกชิ้นนะคะ
เรื่องของคนอื่นยายจำลองไม่อยาก
ค่ะดูยายจำลองนะคะสหายลุงพลไปก่อนนะคะ
ไม่ต้องมาเก็บไม่ต้องมาถาม
ค่ะ ตอนนี้นะคะ
ไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น อยากเห็นแต่มวนม้วนช่องคอยนะไม่ต้องมาถามค่อยคันอยากรู้เรื่องของเขาไปถามช่องเขาออกไป
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ สหายลุงพลนะคะยายจำลองของเรานะคะ
อานุเสียอานุเสียอานุเสีย
ค่ะ
อานุเสีย
ค่ะ
นาโม
ค่ะ
นะโม ผู้มีอะไร
ค่ะ ค่ะดู ป้าจำลองไปก่อนนะคะตอนนี้ค่ะฝนกำลังตกนะคะฝนก็ตกไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้
ชมบรรยากาศ ชาติที่หรือว่าตีเต้าอะไรมันจึงกลาง
ฝนตกนะคะฝนตกปล่อยๆลงมาเรื่อยๆนะคะ อ่า หน้าองค์ปู่เราก็ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังสวยงามเหมือนเดิม คืบหน้าไปนานแล้วนะคะ
อันนั้นบอกใครใครจะมานี่ได้
มาเด้อฝนตกอ่ะไฟน่ะ ไฟน่ะมาไหน มาก่อน
ค่ะ ยังมีนะคะลูกชิ้นยังมีนะคะยังมีน้ำก็ยังมีนะคะลูกชิ้นก็มีน้ำก็มีนะคะ ค่ะตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะคนก็มาเรื่อยๆนะคะยูทูบเบอร์ของเรา ก็มาเอานะคะเพราะว่ามีเยอะค่ะ
ถามก็ไม่ได้ค่ะถามเรื่องนี้ไม่ได้
ฝนก็ตกลงไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยค่ะ ป่ายางของเราก็อุดมสมบูรณ์นะคะตอนนี้
ค่ะเพราะว่าคุณมาถามนี่ค่อยบ่ชอบดังนั้นไอ้ที่คุณมาถามนะท่านผู้ถามว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่บุญถิ่นหน่อยนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อน